สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 4 นะคะ มารีกูรีค่ะ มานำเสนอเรื่องทฤษฎีจลน์ของแก๊สค่ะ หัวข้อหลักของเรานะคะได้ 3 หัวข้อด้วยกัน ข้อ 1 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างความดันและอัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊ส ข้อ 2 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สกับอุณหภูมิค่ะ ข้อ 3 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊สกับอุณหภูมิค่ะ ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะคะคืออะไรนะคะ ทฤษฎีจลน์ของแก๊สก็คือใช้อธิบายพฤติกรรมของแก๊สโดยอิงจากการเคลื่อนที่ของอนุภาคแก๊สเป็นหลักค่ะ ซึ่งทฤษฎีนี้นะคะช่วยอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างและแรงดัน อุณหภูมิ ปริมาณ และจำนวนโมลของแก๊สได้อย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างความดันและอัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊สนะคะ เมื่อแก๊สในสภาวะที่ปิดมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น จะทำให้แก๊สเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเพิ่มขึ้นจำนวนโมเลกุลของแก๊สที่เชื่อมต่อพื้นที่จะเพิ่มขึ้น ความดันของแก๊สก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ เป็นไปตาม P แปรผันตรงกับ VRMS ค่ะ โดยความสัมพันธ์นี้นะคะก็จะเป็นได้กับแก๊สอุดมคติเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ในการพิจารณาความดันและอัตราเร็วของโมเลกุลของแก๊สนะคะ จะเริ่มต้นจากแก๊สอุดมคติเพียงโมเลกุลเดียว ที่บรรจุในภาชนะทรงลูกบาศก์ขนาด L คูณ L คูณ L โดยให้โมเลกุลของแก๊สดังกล่าวมีมวล n เคลื่อนที่ค่ะ ด้วยความเร็ว v ที่มีองค์ประกอบของความเร็วในแนวแกน x แกน y และแกน z ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นแรงที่โมเลกุลของแก๊สกระทำต่อผนังภาชนะในเวลาต่างๆค่ะ การที่โมเลกุลของแก๊สนะคะชนกับผนังแต่ละครั้ง ก็จะทำให้เกิดแรงกระทำต่อผนังที่จะมีขนาดเท่ากับแรงลมค่ะ ที่ผนังกระทำต่อโมเลกุลของแก๊สนะคะ ซึ่งเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับเวลาได้ดังรูปด้านซ้ายมือค่ะ นั่นก็คือแรงลมที่อนุภาคหนึ่งตัวชนกับผนังค่ะ ส่วนภาพด้านขวานะคะจะเป็นอนุภาคเด้งไปมาระหว่างผนังทั้งสองฝั่งในแนวแกน x ค่ะ
จากภาพดังกล่าวนะคะ จะเห็นขั้นตอนเบื้องต้น สามารถนำไปพิสูจน์สูตรต่างๆ ซึ่งสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือฟิสิกส์เล่ม 5 จะได้สมการดังต่อไปนี้ค่ะ P เท่ากับ1ส่วน3 N M V กำลังสองบาร์หารด้วย V โดย P คือความดันค่ะ N คือจำนวนโมเลกุลของแก๊ส M คือมวลของแก๊ส V กำลังสองคืออัตราเร็วเฉลี่ยกำลังสอง และ V ใหญ่คือปริมาตรค่ะ โดยเราจะหาอัตราเร็วเฉลี่ยกำลังสองจากจำนวนโมขออภัยค่ะ อัตราเร็วของโมเลกุลของแก๊สแต่ละตัวบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนโมเลกุลทั้งหมดค่ะ จากสมการนี้นะคะจะทำให้เราทราบถึง ความสัมพันธ์ระหว่างความดันและอัตราเร็ว VRMS ค่ะ P คือความดันจะได้เป็นสมการเศษ1ส่วน3 N MV กำลังสอง RMS หารด้วย V ค่ะ โดย VRMS จะหาได้จาก square root V 1กำลังสองบวก V 2กำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง N ค่ะ แล้วหารด้วยจำนวนโมเลกุลค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ P เท่ากับ1ส่วน3 NMV กำลังสองบาร์หารด้วย V ค่ะ จากสมการจะเห็นได้ว่าการพิจารณาความดันของแก๊สในมุมมองของการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของแก๊สช่วยให้สามารถอธิบายพฤติกรรมของแก๊สตามกฎของบอยล์ได้ เช่น ในกรณีมีอุณหภูมิของแก๊สคงตัว การลดปริมาตรทำให้ความดันเพิ่มขึ้น เนื่องจากเมื่อปริมาตรของภาชนะลดลง ภาชนะจะมีพื้นที่ผิวลดลง จึงทำให้จำนวนโมเลกุลของแก๊สที่ชนต่อพื้นที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งเมื่อระยะระหว่างผนังลดลงทำให้ช่วงเวลาที่โมเลกุลของแก๊สชนผนังแต่ละครั้งที่ถัดกันเดลต้าทีลดลง หรือมีความถี่ในการชนเพิ่มขึ้นทั้งสองกรณี จึงทำให้ความดันของแก๊สมี ค่าเพิ่มขึ้นค่ะ จากภาพกนะคะ ปริมาตรมากความดันน้อย กล่องมีขนาดใหญ่ โมเลกุลแก๊สจะกระจายห่างกัน ชนผนังน้อยครั้ง ความดันต่ำค่ะ ภาพขอนะคะ ปริมาณน้อยความดันมาก กล่องมีขนาดเล็ก โมเลกุลเบียดกันแน่น ชนผนังบ่อยขึ้น ความดันสูงค่ะ การเปลี่ยนแปลงความดันเมื่อปริมาตรเปลี่ยนในขณะที่อุณหภูมิและจำนวนโมเลกุลของแก๊สคงตัว
ค่ะ ต่อมานะคะคือความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สกับอุณหภูมิค่ะ พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สมีความสัมพันธ์โดยตรงกับอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิของแก๊สสูงขึ้น พลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลก็จะสูงขึ้นตามค่ะ และเมื่ออุณหภูมิลดลง พลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลแก๊สก็จะลดลงค่ะ มีสมการคือ ek bar เท่ากับ3/2 kBT ค่ะ ek คือพลังงานจลน์เฉลี่ย K คือค่าคงตัวของโบลต์ซมันคือมีค่าเท่ากับ 1.38 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 ค่ะ และ T คืออุณหภูมิสัมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ ตัวอย่างการคำนวณนะคะ จงหาพลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลแก๊สที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส แนวคิดนะคะคำนวณหาอุณหภูมิสัมบูรณ์ แล้วใช้สมการความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานจลน์เฉลี่ยกับอุณหภูมิ EK bar เท่ากับ3ส่วน2 kBT วิธีทำค่ะ หา T ก่อนนะคะ T เท่ากับ 0บวก273 K
EK bar เท่ากับ3ส่วน2 kBT EK bar เท่ากับ3ส่วน2คูณ 1.38 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 จูลต่อ K แล้วก็คูณ 273 เคลวินเท่ากับ 5.65 คูณ 10 ยกกำลังลบ 21 จุดค่ะ
สรุปนะคะ หัวข้อนี้ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับอัตราเร็ว RMF ของโมเลกุลของแก๊สค่ะ P เท่ากับ1ส่วน3 nm ส่วน V คูณ 2 คูณ V ยกกำลัง2 RMF ค่ะ และจากกฎของแก๊สอุดมคติ PV เท่ากับ NK VT นำมาหาความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานจลน์เฉลี่ยของมวลโมเลกุลแก๊สกับอุณหภูมิได้สมการ EK เท่ากับ3ส่วน2 kBT ค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วของ RMF ของโมเลกุลของแก๊สกับอุณหภูมิ อัตราเร็วเฉลี่ยของโมเลกุลของแก๊สจะมีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิของแก๊สหรือไม่ สามารถพิจารณาได้โดยเปรียบเทียบสมการดังนี้ เวกเตอร์ EK เท่ากับ3ส่วน2 kBT กับสมการเวกเตอร์ EK เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2 RMF 1ส่วน2 mv กำลัง2 RMF เท่ากับ3ส่วน2 kBT V กำลัง2 RMF เท่ากับ3 kBT ส่วนด้วย m V เท่ากับ RMF เท่ากับ รูท3 kBT ส่วน m ดังนั้นจากสมการสามารถคำนวณอัตราเร็ว RMF ของแก๊ส VRMF เมื่อทราบมวลของแก๊ส1โมเลกุลและอุณหภูมิสมดุลของแก๊ส ตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีแก๊สอุณหภูมิจำนวน1โมลอยู่ในภาชนะที่มีปริมาณ 1m กำลัง3ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส อัตราเร็ว RMF ของโมเลกุลของแก๊สในภาชนะนี้คือ วิธีทำนะครับ V เท่ากับ RMF เท่ากับ รูท 3 RT ส่วนด้วย m เท่ากับรูท3คูณ 8.314 จูล โมลส่วนด้วย K 3คูณด้วย 30 เคลวิน ส่วนด้วย 0.04 กิโลกรัมต่อโมล เท่ากับ 484 เมตรต่อวินาทีนะครับ สรุปคือความสัมพันธ์นี้สามารถอธิบายได้ว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นจะทำให้โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงขึ้นส่งผลให้อัตราเร็ว RMF ของโมเลกุลของแก๊สสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ที่มาของข้อมูล 1 หนังสือฟิสิกส์เล่ม 5 2 I Know Physics Particle 3 IMK Lab 4 โปรเจกต์ 14 ม.6 เพิ่มเติมครับ
พวกเรากลุ่ม 4 ขอขอบคุณค่ะ